โอ้ มีเฮือนหลังใหม่วะ
เออ
บ่ได้เฮือนหลังใหม่อ่ะ
งามอยู่บ่
โอ้มาเบิ่งเฮือนบ่ สบายดีทุกคนสบายดียามมื้อเช้าทุกคน <laughs> เพิ่นเอารถยนต์มาจอดอยู่เฮือนเนาะ เฮือนของพี่เอ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเฮามาจอดที่หยังเฮาคือบ่เอารถไปใส่เนาะ หรือว่าเฮาจะเอารถบัสบ่หรือรถอีหยังเนาะนี่ไปสิใดเนาะเดี๋ยวพาเบิ่งทุกคน พาทุกคน ไปนะ เฮาก็ได้เอารถ ถีบไฟฟ้าทุกคนมาครับ ก็คือแบบหัวมันไปแบบนี้แหละคันจับมือเดียวนะหัวมันเป็นแบบนี้ก็คือยานแฮง ก็เลยได้ขับสองมือพุ่นนะแง้นแง้นไปเลย คอมันสั่น <laughs> ทุกคนประมาณนี้โอ้คือเซไปทางนั้นเหรอ คือไปทางนั้น
ตัดหญ้า
อ๋อเบิ่งเขาตัดหญ้า ถ่ายคลิปเนาะ
ตัดหญ้าให้เขามาตัดหญ้าให้
อ๋อ จะมาตัดหญ้าให้
เออ เออ
นี่บ่
เออ
อ๋อ
แล้ว
คือมีห้องน้ำเนาะไอ้แขก
ว่าดินมาลงโอ้แต่ก่อนมันมีเหื่อนอยู่ม้างออก
อ๋อ อ๋อ มีเงินมาออก
ม้างออกแล้วก็ว่าจะเอาดินถม
มันกระเพียงอยู่เด้อล่ะ อ๋อนี่ต้นมะยมนะ
เอ้ยมันหย่มบ่ออกแล้วต้นมัน
บ่ออกเหรอ
<coughs> จะเอา
ทุกคนมาเบิ่งดินไอ้แขกผู้ไทยดำนะจ๊ะเพิ่นจะสร้าง ชนเผ่าผู้ไทย
อืม
<laughs> ยี่มองนี่
สิสร้างอันตูบมังกรอยู่นี่แหละ
อ๋อตัวมังกร
ฮะ
อ๋อ
สร้างตูบมังกร <laughs> ตูบมังกรก็ตูบผู้ไทยอยู่สักสองตูบ
อ๋อ มาเบิ่งดินมันเนาะ
เออ
นะตัดหยอกตัดหญ้าละ อันนี้ต้นอย่างต้นปาล์มปะปาล์มเนาะ ต้นปาล์ม
มันปาม
ต้นใหญ่แท้ล่ะ
ยังวะ
ตัดทิ่มรถ เอาละคนตอนนี้ก็คือเราก็ได้เตรียมกระเป๋าแล้วเรียบร้อยเนาะ เตรียมกระเป๋าจะได้เดินทางอีกครั้งหนึ่งทุกคนเนาะก็น่าจะเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยทุกคนเนาะน่าจะบ่ได้กลับเนาะ <laughs> น่าจะอยู่ไทยดนเลยทุกคนตอนนี้ก็คือถ่านรถก่อนเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันว่าเราจะ เดินทางด้วยรถอย่างทุกคนน่าจะบ่ได้เอารถยนต์ของอ้ายผู้ไทยดำไปแน่ๆเลยต้องได้เอารถอยู่แถวๆนี้ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังบ่ทันฮอดเวลาเนาะ แต่ว่าทางนี้เฮ็ดหยังเนาะนี่นะ
ฮะ
ฮัลโหลเจ้ายังบ่ทักทายกองเขาเลย
กินน้ำมะนาว สบายดีสบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดี สบายดีสบีดาน
กินน้ำมะนาวครับกินน้ำมะนาว
มะนาวเป็นหยังคือได้กินมะนาว
กินซื่อๆนี่แหล้วนะครับ
อ๋อ
กินมันส้มปะ
มันส้มปะ
เนี่ย
ให้มันส้มปะ
ส้มปะ เอาเส้นทางการเดินทางมื้อนี้เดี๋ยวจะพาน้องปรารถนานะครับเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะโดยการไปของเฮาจะไม่ได้เอารถยนต์ไปครับจะเป็นการพานั่งรถบัสเป็นมาแล้วยัง
แม่นแล้ว รถบัส มีรถบัส
นั่งรถบัสสัมผัสกับบรรยากาศบานๆแบบบานๆเลยนะฮะว่าการขึ้นรถลงเรืออยู่ในประเทศไทยนี่มันเป็นจังไดมีรถบัสรถเมล์คือกัน
เนาะ
และก็ คลิปที่เหลือสิไปใช้ต่อนั่นกะถ้าเบิ่งกันนะครับฮอดอุดรแล้วเฮาสิไปใช้ต่อนะ
แม่ค่ะเบิ่ง รอติดตามนะจ๊ะ
เอากินน้ำมะนาวกันครับ
เป็นการขี่รถบัส ครั้งแรกเลยของประเทศไทยนะจ๊ะนายจ๋าปารอรอ <laughs> คือรู้สึกว่าหันลิ้นตลอดเลย ทุกคน เพื่อรถ
ก่อนออกเดินทาง
บัสมาเนาะก่อนเราเดินทางทุกคน
มัน
เราก็ต้องอุ่นท้องก่อน
ก็จะได้กินอยู่ดอกมันได้กินสุดทางอยู่เขาจะขึ้นมาขายปิ้งกงปิ้งไก่ที่เหลือกับประเทศลาวแหละ
แทนเห็นอยู่ แต่ว่าอยากเข้าก็ไปกินก่อนทุกคนอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
เดี๋ยวปอกปอก
นี่อยู่นะฮะเลยขายนะฮะเลย
ใช้รถซาเล้ง
อ๋อคือว่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
เดี๋ยวปอกปอกนะเราขี่ไปเราจะเคาะปอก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 
อ๋อต้องเคาะพร้อมเหรอ
เราจะเคาะไม่ไผ่ปอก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 เขาได้ยินเสียงเขากัน
อ๋อ แบบนี้เองก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
มียิงสีทั่วประเทศ
เอาสิ ยกเว้นประเทศเรา
เขาก็เอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวปอกปอกแซ่บมันเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ
อือฮึ
ต้องซิมเบิ้งแล้วกัน
คันบ้านเฮามีแบบนี้โคตรสิคันเนาะ แบบไป
เอาไปเปิดที่ล่ะ
ฮ้านเฟอเคลื่อนที่เอ๊ะครั้งไหนไปเลาะขายแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนโอ้ความจริงโคตรที่จริงอ่ะ
ไปเปิดที่ล่ะ คิดดีได้บุ้ยเพเอสเด้
อ๋อเนาะเอาเฮ็ดต่อรถซาเล้งเอารถจักรคันหนึ่งมาแล้วก็ต่อรถซาเล้งโอ้ความคิดดีมามามากินก่อนทุกคนอย่าฟ้าวนะเมื่อกี้เนี่ยเขาถามว่าเอาเส้นอะไรคะอะไรวะเอาเส้นเฝอ
ไปเขาต้องฟ้าว
ตลกเลย มันมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เลย เราว่าเอาเส้นเฝอนะคะ เขางง เผ็ดอยู่ป่ะ
เด็ด
โอ้เห็นเราว่าอยู่ เผ็ดแต่อร่อย
ไปมาแล้วรถบัสมาแล้วจะเป็นการขึ้นรถบัสเทื่อแรกของน้องปราดนะครับมื้อนี้จะพาเพื่อนไปทัวร์อุดรธานีนะครับแล้วก็น่าจะได้นั่งรถไฟนะเอานั่งรถไฟ
ไปใส่เนาะทาเบิ้ง
ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างรถบัสมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วรถบัสมาแล้ว มาแล้วโบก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 แม่บาดโบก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 มาแล้วมาแล้วไปน้ำแน่ไปน้ำแน่ไปขึ้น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 เลยนี่ขึ้น
เหนียว
ขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้ทหารอากาศเต็มเลย โอ้ ไป
ทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ได้ลงมาจากรถแล้วก็คือพักรถ10 นาทีที่สมาคมรถผู้โดยสาร
ครับสามล้อ
อ๋อ
อยู่นี่
สวัสดีจ้า
อันนี้สาวลาวอันนี้นะ สาวลาวอยู่แขวงขมวน
โดย แขวงขมวนฮะ ว้าว
งามแท้พะนะ
ผู้งามแท้ เขินเขินได้นี่
มีลูกหลานป่ะ
<laughs>
1 2 3
โอ้
ไผมาบ้านม่วงมาใส่บริการรถสามล้อได้เด้
ย้อนมีเมียบ่ อันนี้รถสามล้อเนาะนี่
อ
โอ้ยังว่าทันมีแฟนเลย
มีแต่คนโสดนั่นว่าดิ
มีแต่คนโสดเนาะ <laughs> ทุกคน
โอเคไป
แม่ห้างแม่ไม้เอามาฝากเนี่ยเด้อ
โดย
ครับผม
ไม่
ค่ะ
เอาแดงก็เอาเอาได้
เลยจ้าจ้า <laughs> เอาทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำก่อนเนาะตอนนี้ก็คือพักรถ จอดอยู่ที่สมาคมรถผู้โดยสารเนาะ เราจะไปแวะซื้อน้ำก่อนนะจ๊ะ นี่เลย ซื้อน้ำแหน่ ซื้อน้ำแหน่
เป็นไงคะ
เอาน้ำเปล่า
โอ้น้ำเปล่าน้ำยายด้วยค่ะ
อ๋อ
ยายยายน้ำเปล่าหน่อย
เอาน้ำเปล่า หนึ่งขวด หนึ่งขวดจ้า ขวดละเท่าไหร่เนาะ
บาทจ้า
ขวดละ10 บาท เราได้มานั่งอยู่ไกลหน้าต่างเลยทุกคน ก็คือเลือกนั่งเลยเนาะเพราะว่าผู้โดยสารก็ ยังบ่หลายทุกคน บ่ฮอด10 คนซ้ำเนาะ นี่ก็คือยังบ่ทันหลายเลยสับสิเลือกนั่งเลือกนั่งว่าไหนก็ได้ <laughs> ตามแต่ จะนั่งว่าไหนก็ได้ผู้โดยสารบ่หลายเนาะ
คันนี้รถบัสอยู่นี่
คักเนาะ
นี่
คน
นี่นั่งไหนก็ได้
เออเนาะ จะไม่นั่งไหนก็ได้
เปลี่ยนมองหนังแต่
ก็ได้ก็ได้
การเปลี่ยนมองหนังต้องให้ คนเก็บเงินจื้อเลย
เอาบ่
เออก็เก็บสองสามเทื่อ
อ๋อนี่ ราชจื้อเขาอยู่บ่เนาะ ราชจื้อเขาอยู่บ่ฉันเนาะ
จื้อ
เนาะ
จื้อ
จื้ออยู่
คนบ้านหมู
โอ้คนบ้านโมง โอเคโอเคจ้ะ เป็นการนั่งรถบัสจากจังหวัดหนึ่งไปหาอีกจังหวัดหนึ่งทุกคน ก็คือยาวหน้าเลยเนาะที่เราได้นั่งรถบัสทุกคน ก็คือคักแฮคุณนะ เป็นรถบัสที่แบบ คักทุกคน แต่ว่าเสียงจะดังๆนิดนึงเนาะนี่เสียงแตกก็คือแบบเสียงดังๆเลยก็คือคักแฮรู้สึกว่า รถมันถอยหลังเนาะ หรือว่าข้างหลังพี่ทางอ๋อข้างหลังพี่ทางอยู่เลย แต่อย่างรถมันคือถอยหลังที่แล้วหลังพี่ทางทุกคน อ๋อคันเท่าขี่รถ รถที่รถส่วนตัวนี่มันพอประมาณ1 ชั่วโมงมันเหรอ
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
อ๋อชั่วโมงครึ่งอันนี้ก็คือต้อง ประมาณ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเพราะว่ารถเมล์จะจอด แต่ละบ่อนเนาะที่มีผู้โดยสารจะไปเส้นทางเดียวกันก็คืออุดรธานีนั่นเองทุกคน ติดตามเส้นทางการเดินทางของเขาเนาะ หลังจากที่เราฮอดอุดรธานีทุกคนเดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำกัน รอชมนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือนั่งเพลินๆเบิ่งบรรยากาศ แคมทางมาทุกคนเนาะ โอ้ ข้ามสะพานแล้ว ว้าว ตอนนี้คือเรากำลังข้ามสะพานเลยทุกคน เดี๋ยวฮอดทางฝั่งนู้นก็จะเป็นอำเภอบ้านดุงนะจ๊ะนี่เขตอำเภอบ้านดุง ทางนี้ทุกคน ข้ามสะพานไปก็จะเป็นอำเภอบ้านดุงเลยเนาะ ว้าว น้ำหลายหลาย ฝนตก
เอารถฮอดอำเภอบ้านดุงแล้ว อำเภอบ้านดุงแล้ว
ทุกคนตอนนี้ก็คือรถกลับมาฮอดอำเภอบ้านดุงไปที่เรียบร้อยทุกคนอันนี้น่าจะเป็นชื่อรถบ้านดุงเนาะ นะ ไม่มีสามล้อสามล้อแบบนี้ก็มี
เข้าห้องน้ำไป
ป้าเข้าห้องน้ำบอกอ๋อเขาเจ้าจะมาจอดอยู่ตรงนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราจะลงหลุมทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ได้ลงมาจากรถแล้วเนาะกะเข้าห้องน้ำทุกคนนี่ ก็คือแบบทำธุระของเจ้าของเนาะกะค่าห้องน้ำกะ5 บาททุกคน ตอนนี้กะซับเมื่อยก่อนเนาะ แต่ว่ารถก็ยังมันออกทุกคนน่าจะจอดอยู่ที่อำเภอบ้านดุงน่าจะโดนพอสมควรอยู่เนาะ อันนี้จะเป็นคิวรถบ้านดุงทุกคน ก็จะเห็นคนกระเจ้ามาขาย นี่น้ำ นี่ ลูกชิ้นเนาะฮอนดอกลูกชิ้นทุกคนเต็มเลยทุกคนเนาะ
อำเภอบ้านดุง เคยมาอยู่เนาะมาคำชะโนดมั้ย
มาอยู่เคยมา
มาคำชะโนดกะบ่ไกลฮะเป็นอำเภอที่อยู่ มีชายแดนมีตะเข็บติดกับจังหวัดสกลนครเป็นสุดเลยสุดอำเภอสุดจังหวัดอุดรธานีกะอยู่ติดกับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะใกล้ๆกันอยู่ประมาณ60
สุดเลยเนาะ ใกล้ๆกัน
ลักมาจากนี้ 60 ลัก
ไกลไปเลยเนาะ
กะบ่ไกลกะบ่ไกลนะ ไปยังไงการเดินทางมื้อนี้ยังพึ่งแค่
ตอนนี้ก็คือพักเบรก
10% ในการเดินทางมอ10 3 5% หนึ่งสำหรับการเดินทางนะ
ม่วนไหม
ก็ยังม้วนอยู่
ยังม่วนอยู่
รถคันนี้ยังอีก80 กิโลฮอดจังหวัดอุดรธานี
อ๋อ
นะ ก็เป็นการขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนนำผู้คนจากจังหวัดมุ่งหน้าสู่จังหวัด ก็สำคัญอยู่ก็ยังมีอยู่ถึงแม้จะมีน้อยขั้นกะถึงแม้จะมีน้อยขั้นแต่ก็จำเป็นต้องมีนะ ปะเดี๋ยวยังไงเฮาขึ้นไปเทิงรถดีกว่า
โอ้ย พะเล เด้ เป็นอเละแมงหนตอมอยู่แซวแซว บัดเอามาต้มเสโหสิเคอสุกแล้ว
ถึงแล้วลงเลยเลยรถจอดก่อน
โอเค
จอดก่อน
<laughs> รถจะไปจอดก็ลงเลย
จอดก็ลงตีลังกาเลยนะ
โอเคบาย
อ้าวขอบคุณมากครับ
ลงขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบใจจ้า
ครับ
ไป ปุ๊บเอาทุกคนตอนนี้ก็คือเฮากะมาฮอดอุดรธานีไปที่เรียบร้อยอันนี้ก็คือรถบ้านม่วงเด้อเนี่ย บ๊ายบาย
ยอด
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยจ้า
บ๊ายบาย
ใครก็ได้เดินทางปลอดภัยนะเด้อ <laughs> โอ้เข้ามาฮอดแล้วสิ
รถไฟอยู่
อุดรธานีอ๋ออยู่พุ่นบอก
หุ่นรถไฟอยู่หุ่น
โอเค
รถไฟอยู่หุ่น
รถไฟอยู่ทางพุ่น
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมื้อนี้ฮอดแล้วอุดรธานีนะฮะ
ฮอดแล้ว
ความจริงเจ้ามาจักเถือ
มาหลายเดือนอยู่
ไรเถือตอนไหน
แต่ว่ารับ
โอ้ยอันนั้นขับผ่าน
ขับผ่าน
ซื้อรอบนี้บ่ได้ขับผ่านรอบนี้ก็คือมาอยู่ที่อุดรธานี กลางใจเมือง
ใจกลางแล้วบนนี้
ยังบอกกลางใจเมืองบันไดดอกแต่เป็น Center Point ทางพื้นเป็น Center Point น่ะเห็นปะ
โอ้บอก
Center Point เห็นปะแต่ว่าต้องเป็นช่วงกลางคืน ถ้าเฮาที่เดินทางมื้อนี้เฮาก็อาจจะบ่ได้หยางนะเอาไว้ตอนกลับแล้วกันนะ
ไม่ใช่ละ โอกาสหน้าเนาะ
ไปอุดรธานีนะฮะเดี๋ยวยังไงเฮาพาน้องปาดนะครับ ไปเบิ้งรอบของรถไฟก่อนนะครับว่ามันมีรอบไหนแน่เนาะไปเบิ้งรอบของรถไฟก่อนนะครับรถไฟไทยไม่ไปไม่รู้ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไปข้ามทางม้าลายพี่
อ๋อนี่บอก
ข้ามทางม้าลายนี่ทางม้าลาย <laughs> เอาไปไประวังรถขวา โอ้รถเอาไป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